ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງบ่าวไก่นะพี่น้อง มื้อนี้เนาะเฮาสิมาเฮือนป้าเอียนเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าเอื้อยของดาวเรืองเนาะ ที่เลาเป็นคนเวียดนั่นแหละพี่น้อง เฮือนข้างๆเพิ่นเนาะ เพิ่นได้สังสรรค์กันเนาะพี่น้องเนาะ เสียงตู้ลำโพง ส่วนเฮาสิพาพี่น้องเข้ามาเฮือนป้าเอียน
สบายดีจ้ะพี่น้อง ขั่วหอยคาง
นี่ได้นี่ นี่หมอนี่
มันเปิดได้บ่หอนี่
สบายดีป่าลุง
เจ้าบ่อยากบ่ไข่เค็มเนี่ย
หอยแครงบ่น่ะ
แม่
หอยคาง
หอยคางเขาซื้อไปกินอยู่บ้านน่ะเด้
ลูกใหญ่แท้นี่
หอยคางมันใหญ่
เอ้ย เอาขั่วเอาก็ได้บ่
ได้ ขั่วก็ได้ ลวกก็ได้
แม่ เอาห่อเดียวบ่ดี ห่อเดียวบ่ดีก็สิกิน
บ่ดีก็สิกินบ่ มันกะคือหอยแครงอยู่ได้เนาะ คืออยู่ได้ คือหอยแครงอยู่ พอกิน
ป้าเอียน ป้าเอียน บ่ได้กินข้าวแล้ว
เอ้า เจ้าลงมายังกระเป๋า
บ่ดีแล้วสิกินหมี่เด้อ
เอ้า มียาลูก แม่ แม่เอากระเป๋าแม่ไปไว้ในนี่ลูก อันบ่ดีก็สิกินบ่หมี่นะ
นี่ นี่
สบายดีป่ะลูกนะ เร็ว
ลวกแล้วไป
สบายดีก่อนนะลูก เร็ว
กินน้องกิน
มี บอกน้องสบายดีหน่อย
คอฟฟี่สบายดี สบายดีป่ะลุงไหม แล้วข่อยสิเอารถให้
สบายดีเร็ว
สบายดีป่ะลุง
ว้าว
เฮ็ดดูแม่ เฮ็ดดู เฮ็ดให้น้องเบิ่งดู
สบายดีป่ะลุง
เออ หายบ่
เร็ว
เอาไว้
สบาย
เอาไว้
เอาเร็ว เอาเร็ว เขาบ่สบาย เขาบ่หลิ้นนำเจ้า
เอ้า เอ้า
เขาบอกว่าบ่หลิ้นนำเจ้าได้
เอ้า สบายดีลูกเอ้ย
สบายดีไหม
บ่กล้าพี่น้อง ลูกป้าเอียน คือคนเวียดเนาะพี่น้องนี่ ทายาท ทายาทเวียดเนาะ ทายาท
วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านเลย ไผหลินลูกบอลมาขอย
เอ้ยเบอร์ดี้เห็นยังลูก
เฮ็ดเวียกบ้าน
เห็นเวียกบ้านสบายดีป่ะลุงแล้ว
สบายดีพ่อลุง
เออสบายดีเห็นเวียกบ้านพี่น้องมันจะเบิ้งนี่มี่นี่ เบอร์ดี้เราเห็นเวียกบ้านเป็น แบงนี่เห็นบอกเบอร์ดี้เรามาเราเห็นเวียกบ้าน เจ้าก็เห็นบ่
เฮ้ย
ใส่ว่าเมื่อยคือมาดีดองๆบัดนี้
ขอฟรีขอบริน้ำเจ้า
โอ้ ย
เจ้าบอล
เจ้านี่สมอยเป็นเด้อเจ้านี่
ก็เมื่อย
เมื่อยคือดีดดองดองพี่นี่
เมื่อย
อ๋อ ป้ากระเป๋าบดีบ่น่ะคือใหญ่คือลูก ทำอะไรคะคุณหนู
เอ้ากระเป๋าหาย
ยังอันนี้ หมู หมูโดนผ่า
กระเป๋าเงินหาย
โอ้ยไฟไปหมูอยู่พี่วะนี่ บ่ลูกจะมาหมูยัง
ไม่หายเลยน้ำเว้ย
โอ้ย
แบงกระเป๋า
จะโตนเน่ลูกข่อยร้านข่อยนี่เป็นยังลูกเออจะเป็นยังลูก หืม เอ้ยไปเล่นไอ้แบ่งไว้ เล่นไอ้แบ่งไว้
กระเป๋าหาย
เอาผู้ได้ฉันนะมินี่ ก็สื่อยังนี่
เนย
น้องเนยบ่ มาลูกจะสื่อยัง
แม่ดาว
เนยดา
บอกแม่สื่อเนย
สื่อเนยบ่
นึกว่าเธอถามแม่
บอจะสื่อยัง
เนย
สื่อเนย เออเขาเงี้ยของไหนลูก
อนุบาลอนุบาล
เออ
อันนี้มันเป็นลูกใครอันนี้นะเฮ้ยกูสิจับปักนี่ไปขายคักมือนี่นะ มึงสบายดีเหรอบ่สบายดีไว้ๆสักกูสิจับไปขาย นั่นว่าหยอกโอ้ยอะ
กระเป๋า
แพงจะซื้อบ้านน้ำข่อยอยู่ข่อยซื้อมาบ้านน้ำแม่จะได้เมื่ออยู่บ่ ข่อยสิจับบักนี่ไป
อีหยังนี่คือเป็นตุ่มนี่เขาอ้อนี่
เออหมดกัดไปจ้ะพอดองเมื่อแล้วลูกพอดองบักหลังเมื่อแล้ว เจ้าก็สิกินมีนะ
กระเป๋ามา
สิกินมีบ่
แม่ไพ่ก่อนก็มีเยอะขอบคุณไพ่
อีหยังนี่นะ
แกงปลาคอ
แกงปลาคอ
ผักสลัด
ได้ยินแล้วขอบคุณไพ่
อ๋อหอยใหญ่ๆนี่เนาะ
ใช่ไม่รับไพ่
หอยคาง
ปกติคือบ่ได้ใหญ่ปานนี้ว่ะ
คุณจะรับอะไรฉันเลือกนะคะฉันเลือกไป
อันนี้เอาปนกับอันนี้ได้เนาะ
อืม ถ้วยหน่อยโพด
หืม
ถ้วยหน่อยโพด
บ่หน่อยดิ อ่ะอ่ะลองกันลองกัน อ่ะบ่น้อยบ่ได้งาม
ตาเบิ้ง
โลดโลดตายละตัวสีดา
มันสิตีกันบ่มันสิตีกันเข้ากันบ่ได้ถ้ามันรอด
ตายบาด ตัวด่าคักๆพี่น้อง
เลือดพี่น้อง เลือดมาสมมาชุบ
นี่เลือดสิกล้ามก่อน
ล้างบ่มือ
ล้าง เอาเนี่ยเนาะ เอานี่ใส่ก่อนหรือเอาถั่วดินใส่ก่อนนะ เอาผักลงก่อนเนาะ
อืม โอ้ยถุงเนี่ยเขาบ่ได้อันนั้นเขาผูกทกอยู่เนาะเจ้าก็มาง่ายโพดจีกโลด
เออบ่มีผักหอมเนาะ เอานี่ใส่ก่อนบ่เลยเอานี่ นี่เนาะ กินตลอดอยู่ค่ะบ่ได้เฮ็ดเองพี่น้อง บ่าวไก่เราเริ่มบ่ได้มากิน ถึกใจเพิ่นแล้วเนาะ บีบบักนาวใส่
ใส่จานนั่นแหล้ว
บีบใส่ก่อนแต่ว่า
บ่แล้ว
บีบใส่ก่อนแต่ว่ามันจึงทั่ว
บ่ บ่ผู้ใดอยากจังบีบใส่
เอออ่ะยามาใจ มันสิกล้ามอยู่นี่เธอก่อนนะเจ้านะเฮ็ดอันนี้ซ่าพอแล้วมันกล้าม เรียบร้อยจ้า โอ้เฮียเฮียเฮีย
วางไว้วางไว้
บ่มันอันนี้ยังได้อยู่หันมา
อันนี้ได้ค่ะ เท่ไหม
บ่แก้ไปยังมันหลายแนว
โอ้มันบ่กล้ามเนาะ
มันบ่กล้าม
ไม่ขายค่ะหมด
ขานี่ยังบ่กล้า
แล้วลูกบอลฉันมาเลยค่ะครู
เลยอะ
ทำลูกบอล
เลยเลย โอ้ยเฮียสวยพอดี
น้อย
ของกันนะเห็ดซ่าโหดมาแบบปลาไว้นะเพื่อน มาแบบปลาไว้บ่ยังบ่เท่นะ
ไปเอาเงินใหม่เด้อ ไปเอาเงินใหม่ไปเอามามา ไปเอาเงินใหม่ไปเอาเงินใหม่
บ่ให้สิกินอันนี้นะ
หา
ได้ถามกินมันก็บ่กินอันเขา
น้อยน้อยเอาคนละคันฉันเจ้าสาวคนไหนน้อยสาวคนไหน เจ้าคนแดง เออให้น้อยว่าจะเอาอันนึง เร็วๆปันหมูเด้อ โอ๊ยสออยู่มาเอาเงิน
โอ้เด็กๆพี่น้อง
ขอบคุณค่ะเดี๋ยว
อยู่ซุกเลยนะ ก็ซุกอยู่ตอนขัว เอาขัวเอาไปลวกมันเสมอกัน
อันนี้นั่นขวดเดียวอ่ะ
แม่บอล
เนี่ยกินนี่วะ นั่งลงนั่งลง อันได้มาแม่ได้ เออจะไปข้าวของก้อนเจ้า
เนื้อลายกว่าหอยแครงเนาะ
หอยแครงบางโตก็อยากเน่าซ้ำ
มันบอกมันมี บอกเขาจ่ายเขาเหรอ ฮะ กินกับมือ
ฟังหนังฟังเพลงยังไงฟังเวทบอก
เกม เกมจะเกมเนี่ย
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง เฮ้ย
สวัสดีจ้า
กลับแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว เมื่อกี้เด็กน้อยวนโอนหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลาย อันนั้นเฮือนเขาเจ้ากำลังสังสรรค์อยู่พี่น้อง โอ้ หน้ากระจกบ่ได้ล้างพี่น้องเอ้ย เออ ล้างก่อน โอ้ย อิ่มเด้พี่น้องเอ้ย แน่นท้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
กี้มันเด็กน้อยวนหลายพี่น้องเอ้ย วนหลายก็เลยแบบบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลาย
พี่น้องเอ้ย
ก็ย่านอันท่านผู้ชมนะรำคาญเนาะ
แม่น รำคาญนะดิพี่น้องเอ้ย แต่ละเรื่องก็ยังรำคาญเด็กน้อยหลาย
เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอลาลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ มั่งมีสีสุข เงินทอง สุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี
สบายดี